สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมบูมที่ช่องโปรเนี่ย Channel นะครับผมและตอนนี้น้องๆก็อยู่ที่เกม Garena ROV eSport ของเรานั่นเองนะครับผม และตัวละครที่เราจะเล่นในวันนี้ก็คือน้องไวโอเล็ตปืนคู่ของเรานะครับผม เราจะใช้ไวโอเล็ตป่ากันนะครับ มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับผม
Blood.
Nice!
An ally has been defeated.
อันแน่ทีมเราจะบอกตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอครับเนี่ยรอแป๊บนะครับ
รวมตัว รอก่อนกำลังไป
ยิงไปหนึ่งทีครับบวกด้วย skill 2ตามด้วย ulti เฮ้ยยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ยไอ้ยิงไปอีกทีเรียบร้อย ครับ
You have defeated an enemy.
ต่อไปมาหลอดเรียบร้อยครับต่อไปเทลนะ
An ally has been defeated.
ครับยิงไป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 
Double kill.
เรียบร้อยครับ
Triple kill.
ลงไปนอนกองเป็นต้มผักเรียบร้อยแล้วน้องวีล่าลนหาที่
Keep 'em coming!
An ally has been defeated.
ตายหรือเปล่าครับ เนี่ย จะไปไหนจะไปไหน
Aim.
นี่ เรียบร้อยแบบ
Onslaught.
อะไรกันครับเนี่ยโคคิวตั้งแต่ต้นเกมเลย เราจะเคลียร์คลิปแล้วก็ฟาร์มต่อเลยนะฮะ อย่า ครับ เสียคิวตั้งแต่ต้นเกมนี่มันดี เฮ้ยบัตมาอย่านะอย่านะ เดี๋ยวไม่สู้มาหมดสู้ตายแล้วเว้ย อ่ะก็มา
Let me take the shot.
อ้าวเราจะตามฆ่ามันนะครับ
An enemy has been defeated.
เรียบร้อย เราจะไม่ได้ แต่บ้านมันลนหาที่ตายแท้ๆ เฮ้ยใครลุมมาหลอดวะเนี่ยมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว มาช่วยแล้ว
Bloodbath.
Ha ha! Knock 'em all down!
ยิงป้อมมันหนึ่งที ป้อมยิงกลับ เดี๋ยวเราจะตีมังกรต่อเลยนะครับ
Dragon has been defeated.
It's all skill.
แต่เราแคนบัตเตอร์ไฟเฮ้ยนั่นไงพูดถึงก็มาเลย มาหนึ่งหนึ่งมาเอาหนึ่งหนึ่งมาหนึ่งหนึ่งเอาหนึ่งหนึ่งเอ้ยอะไรแป๊บแป๊บ เออเอาตายพละ
Destroyed.
Aim.
Your tower has been destroyed.
I never miss a shot.
มา ได้เวลาล็อกแค้นแล้ว
You have defeated an enemy.
ใส่พลัก เฮ้ยบัส อะไรกันครับเนี่ยบัตเตอร์เทลหรือเปล่า
บัตเตอร์เทลหรือเปล่า
นี่เฮ้ยมาทำ damage ความหมด
An ally has been defeated.
โอ้ยยิงไม่เข้า ยิงไม่เข้าเลย
Aim.
โอ้ย
An enemy has been defeated.
มา ได้อยู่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 
Double kill.
ได้อยู่แต่ไม่ได้คิวครับ
Triple kill.
น่าเก็บหมดเลยนะ เฮ้ยอะไรออกมาจากพุ่มไม้ มาดิมาดิมาดิ มาดิเฮ้ยมาดิเฮ้ย มา โอ้โหแทงตายยังอยู่ทำมาเขืออะไรครับเนี่ย
Shut down.
กำลังไป
Your tower has been
รวมตัว
ว่างมาว่างมา
destroyed. Your team has destroyed a tower.
ถอย
เอาตัวเมื่อกี้นี่ว่า
You have defeated an enemy.
It's all skill.
ล่าว่ะเฮ้ยมาวัดกันไปเลย เยื้อ
Enemy ultimate.
ตายหมดละ
รวมตัว
มาช่วยแล้วจ้าทีมจ้า ตัวฟาร์มมาแล้วโอ้โหตัวฟาร์มเขาก็มา อีกว่าไงว่าไงว่าไงมา วัดกันไปเลยว่าใครจะแน่กว่าใครนี่เรียบร้อย ครับป้อมแหกไปโอ๊ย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 เจ็บ
Your team has destroyed a tower.
มายิงเทล
An enemy has been defeated.
เรียบร้อยไป ครับ โอ้โหบัตรลวงบัตรลวง โทษทีน้องแบ็คกี้มันหนาเรียบร้อย
An enemy has been defeated.
เอาละครับทุกคนได้เวลาปิดชงปิดฉากเกมนี้สัก ทีนะฮะ
I never miss a shot.
เอาละร่วมแรงร่วมใจกัน บุกไปทีเดียวเลยมาเทลเทลครึ่งหลอดไปนั่นนะ ว่าไงว่าไงมีตรงเวลา
Aim.
โอ้ยโอ้ยปาหลอดบ้าสกิลลบ
Shut down.
กระดูกเป็นคนละเบอร์เนาะ ร้อยนี่ลูกน้องไคโดอย่างนั้นเลย
You have defeated an enemy.
เราจะเอาลวดเดียว จบเลยนะฮะ
Your team has destroyed a tower.
skill ultimate พร้อมแล้ว
มาเรียบโอ้โหครึ่งหลอดเทลครึ่งหลอดนั่น
Your team has destroyed a tower.
ไม่รอดครับไม่รอดงานนี้บอกเลยไม่รอด
Onslaught.
มาบัตจะล้วงเราใช่
An enemy has been defeated.
ไหม skill สองดักไป กลายเป็นส้มผักไป
Ultimate.
กระโดดมาไม่หย่อนเลย
An ally has been defeated.
ไม่ถอยไม่ถอยจังหวะนี้ไม่ถอย
Double kill.
สู้ไปเพื่อนสู้ไป เฮ้ย ไคโดอย่างนั้นเลย
Shut down.
ไคโดอย่างนั้นเลย ไคโด
Ace.
อ่าฮะ
Bloodbath.
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ
Victory.
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย